ว้าย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมแค่ตกใจมัน jump scare เฉยๆฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆฮะนี่นี่ดูตรงนี้ดูตรงนี้เห็นปะฮะเราสามารถใช้ Fire Essence ใช่ไหมฮะบวกกับดินเราก็จะได้ เราก็จะได้ทรายนั่นเองซึ่งตอนนี้ทรายเรากำลังขาดแคลนพอดี <laughs> น่าสนใจ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น OneBlock กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะไปเข้าโลก Nether กันโอเคป่ะฮะซึ่งโลก Nether เนี่ยฮะมันจะอันตรายมากๆเลยแหละนะฮะซึ่งตอนนี้ฮะเรามี obsidian ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำทางเข้ากันสักหน่อยแล้วกันนะฮะเราต้องการ obsidian ทั้งหมดสิบก้อนนะฮะดังนั้นฮะเราก็ เนี่ยฮะแปด เก้า สิบแบบนี้แล้วเราต้องทำไฟแช็กมาด้วยฮะ flint and steel ซึ่งไฟแช็กเรามี flint ปะเรามี flint ป่ะ flint ไม่มีงั้นเหรอ flint and steel เราน่าจะมี flint บ้างแหละมั้งนะฮะลองหาดูในกล่องแป๊บนะฮะมันต้องมี flint บ้างแหละผมจำได้ว่าเรามีขยะพวกเนี้ยฮะเยอะมากมันต้องมีสินะ อ่าโอเคครับเจอเรียบร้อยฮะ flint แล้วเราก็ต้องการเหล็กก้อนหนึ่งฮะซึ่งเราก็มีเหล็กก้อนหนึ่ง please thank you นะฮะเราก็ทำไฟแช็กแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมฮะเราจะทำประตูนรกตรงไหนดีอะฮะแล้ว มันจะมี monster ออกมาจากประตูนรกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันดังนั้นเราสร้างประตูนรกไว้ไกลๆแล้วกันฮะคือเสียงประตู Nether เนี่ยมันก็น่ารำคาญอยู่แล้วใช่ป่ะฮะ สร้างไว้ตรงไหนดีฮะอ่าตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะถ้ามันมีอะไรน่าตื่นเต้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งคืออย่าง Minecraft เนี่ยฮะมันจะมี mod บางตัวนะที่ว่าแบบอยู่ดีเนี่ย monster มันจะออกมาจากประตู Nether เข้าใจไหมฮะแล้วปัญหาคือ monster พวกนั้นนะฮะอันตรายมาก ซึ่งตัวผมเองผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าในนรกเนี่ยฮะมันมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างดังนั้นขอเอาบล็อกต่อตัวไปด้วยแล้วกันนะฮะเผื่อแบบไปเกิดกลางทะเลลาวาอะไรอย่างเงี้ยเอา cobblestone มาหน่อยสิ cobblestone ชิมิโอเคฮะเอาหินออกมาบ้อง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 นี่ฮะเราก็จะ craft cobblestone แบบไหนอะฮะอ่ะโอเคครับแบบนี้ปิ้วเยอะไปปะเนี่ย โอ้โหเจ้า cobble เจ้า cobblestone เยอะไปไหนเนี่ยฮะ เยอะไปนะบางทีอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันฮะ cobblestone เนี่ยฮะถ้าไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เอามาเข้าเครื่องปั่นอันนี้ก็ได้ฮะนี่ไงที่เราเคยทำไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้วไม่ใช่คลิปที่แล้วจำได้ป่ะฮะนั่นแหละฮะเราสามารถเอา cobblestone เนี่ยฮะใส่เข้าไปในในในนี้ได้ป้องใส่เข้าไปสิฮะป๊อกโอเคฮะพอเราเอา cobblestone ใส่เข้าไปเนี่ยฮะเราจะได้อะไรพอเราเอา cobblestone ใส่เข้าไปเนี่ยฮะเราก็จะได้เป็น gravel ถูกต้องไหมฮะซึ่ง gravel ทำอะไรได้อีกนะมาแอบดูสิ gravel เนี่ยฮะเราสามารถเอามาล่อนปุ๊บโอเคครับเราก็จะมีโอกาสได้เหล็กใช่ไหม ก็โอเคแหละมั้ง <laughs> ไม่รู้ดิ cobblestone มันมีเยอะมากเลยอ่ะอ่า เก็บไว้ในกล่องก่อนแล้วกันมือลั่นครับเยอะไปหน่อยอ่ะขออภัยฮะอ่าฝากไว้ในนี้ก่อนแล้วกันฮะชั่วคราวฝากไว้ในนี้นิดนึงนะฮะใช่ฮะฝาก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 ไว้หน่อยฮะเอาออกมาแค่ประมาณตึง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 โอเคครับสี่ชุดก็เพียงพอแล้วล่ะและในนรกฮะทำไฟไปด้วยฮะก็คือพวกเอ่อ torch อะไรเงี้ยฮะเผื่อแบบมีประโยชน์นะฮะทำไฟไปสักประมาณไม่รู้ดิฮะป้อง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 ทำไปเถอะฮะตอมตอมตอมตอดอมตอดอดอมเผื่อแบบเราจะแบบเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยจะได้กลับบ้านถูกโอเคเรามาทำประตูกันต่อเลยแล้วกันฮะเราก็จะทำแบบนี้ต่อขึ้นมาหนึ่ง สอง สามนะฮะหนึ่ง สอง สามแล้วก็วางแบบนี้หนึ่งตึง แล้วก็แปะไฟนิดนึงเพิ่มความสว่างไสวทฤษฎีเดิมอะฮะแล้วก็จุดไฟแล้วเราก็เข้าไปในนรกกันได้เลยฮ่าเออ เอ๊ะ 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 ทำไมมันมีอะไรกระพริบใน map ด้วยแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะฮะมันมีอะไรใน map ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ๊ะเนี่ยเนี่ยมันมีอะไรสีสีม่วงม่วงกระพริบด้วยเห็นป่ะดึงดึงดึง สีม่วงม่วงกระพริบมันน่าจะเป็นไอ้เจ้า นี่มั้งเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้สีเขียวๆที่มันพ่นใส่มั้งนะโอเคครับกลับมาเรื่องของเรากันต่อฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะกลับเข้าไปในนรกกันต่อ มันจะมี quest อยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะเออแหลก โอ้เกิดอะไรขึ้นกดตัว K กดตัว K มันจะมี quest อยู่เหมือนกันเห็นป่ะฮะเราจะต้องสะสม netherrack ให้ได้กี่ก้อนฮะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดก้อนใช่ไหมฮะดังนั้นนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะเข้า Nether แล้วก็ขุดไปเลยฮะแล้วหวังว่าเราจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดก้อนกลับมาโอเค เพื่อเป็นการไม่ต้องไม่ต้องดีดนิ้วหรอกฮะเข้าไปครับดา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  อู้ we need to go deeper อู้น่าสนใจโอ้โอ้ปวดหัวพวกอุ้ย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 โอเคครับน่ากลัวไหมน่ากลัวแหลกใช้ได้เลย <laughs> โอเคครับมีแร่ต่างๆนานาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรฮะอันนี้คือทางกลับบ้านเรานะฮะโอเค ทางกลับบ้านโอเคแปะไฟนิดนึงผม มันน่าตื่นเต้นอ่ะมันแป๊บนึงนะนี่มัน biome อะไร biome crimson อ๋อโอเค โอเคครับเราก็จะมาเข้าใน Nether แบบนี้แล้วก็ไม่มี monster อะไรออกมาก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะเพราะถ้ามี monster ออกมาผมก็คงจะลองลั่นบ้านนะฮะอ่าสวัสดีฮะอู้มีแร่อะไรก็ไม่รู้น่าสนใจ ตาเอ๋ตาเอ๋อันนี้อะไรแร่พวกนี้เราน่าจะเคยขุดมาแล้วปะ น่าจะนะโอ้โอ้ท่านผู้ชมฮะอันนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่ามุมด้านซ้ายล่างของจอเกมฮะมันจะมีวินาทีอยู่ตรงนี้เห็นหรือเปล่าฮะตอนนี้ฮะก็คือแปดมันนับถอยหลังเรื่อยๆเลยอ่ะคือเราอยู่ในโลกนี้นานเกินไม่ได้งั้นเหรอ เหรอแล้วเกิดสมมติอยู่นานเกินมันจะเป็นแมวอะไรอู้ Nether cobalt เราขุดได้ปะ อันนี้แร่ทอง Nether cobalt เราขุดได้ปะ แร่โคบอลต์ขุดได้ปะ โอ้โอเคครับแร่โคบอลต์ก็น่าจะเป็นแร่ชนิดหนึ่งนะที่มีความแข็งอยู่พอสมควรฮะ ก็เก็บเก็บไปอย่างนั้นแหละมั้งนะฮะอ่ามีอะไรน่าตื่นเต้นแถวนี้อีกหรือเปล่าฮะ Nether quartz โอเคครับน่าตื่นเต้นฮะเราเก็บ Nether quartz กลับบ้าน Nether quartz นะฮะขออนุญาตต่อบล็อกแบบนี้แล้วกันฮะเอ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  โอเค Nether quartz มีประโยชน์ยังไงก็ใช้ในการทำพวกวงจรนะฮะก็จริงๆเราก็มี Nether quartz แล้วล่ะแต่ก็เก็บไปเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะออกไปดูบริเวณภายนอกสักนิดนึงฮะว่าภายนอกเนี่ยฮะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างหน้าตาภายนอกเป็นยังไงเนี่ยอะไรเนี่ย soul stone อ๋อ มีประโยชน์ยังไงไหนดูซิฮะถามว่าอู้อู้ soul stone ขุดได้ปุ๊บเป็น soul stone cobble มันเป็นบล็อกแมวอะไรเนี่ยอ้าว โอเคมีบล็อกแปลกๆเยอะไปหมดเลยนะฮะก็เหมือนจะน่าสนใจโอเคเราขุดขึ้นไปข้างบนดีกว่าฮะเผื่อจะมีอะไรน่าตื่นเต้นอ่าเออตื่นเต้นไหม เอาบล็อกไว้มือซ้ายหน่อยละกันฮะเผื่อไงว่าแบบเออลาวามันไหลใส่หัวอะไรอย่างงี้นะฮะเราจะได้อุดบล็อกทันนะฮะตาเอ๋สวัสดีฮะอ่าฮะ แป๊บหนึ่งนะเราอยู่ความสูงเท่าไหร่เนี่ยฮะเราอยู่ความสูงอยู่ที่หกสิบสามอ๋อจริงๆมันควรจะโผล่ข้างบนได้แล้วเนาะเฮ้อะไรอ่ะอ๋อ soul stone <laughs> เหมือนจะเจออะไรนะตื่นเต้นอ๋อก็ไม่ได้ตื่นเต้นหรอกฮะโอเคครับขุดไปเรื่อยๆอ่ะฮะ มันเป็นบล็อกที่แปลกๆดีฮะแต่ว่าตอนนี้ฮะเราอยากจะออกไปข้างนอกมากเลยข้างนอกมันมีอะไรบ้างอ่ะโอ้โหแร่อะไรเอ่ย crimson ไอโอ้แร่ crimson iron ore อ่ะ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 แร่เหล็ก <laughs> มีแร่มีแร่อะไรแปลกๆเยอะไปหมดเลยนะฮะมีประโยชน์ยังไงไม่รู้เก็บไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแร่พวกนี้เนี่ยฮะเราเคยเจอแล้วหรือยังน่าจะเคยเจอแล้วโอ้ no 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 <laughs> โอเคครับสนุกสนาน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 เฮฮาปาร์ตี้นะฮะโอเคครับเราไม่ควรไปด้านนี้อ่ะอ่ะอ่ะเลี้ยวซ้ายนิดนึงอ่ะเลี้ยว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 เออข้างหน้ามันตื่นเต้นอ่ะเราเลี้ยวก็ได้ฮะเลี้ยวโอเค โอเค มีความน่าตื่นเต้นนิดนึงถ้าเราตรงไม่ได้อ่ะเราก็เลี้ยวนั่นแหละฮะหลักการง่ายๆเราลองเลี้ยวขวาดูสิฮะว่าเลี้ยวขวาเนี่ยฮะมันไปไหนไหนดูซิมันน่าจะออกไปข้างนอกปะถ้ามันออกไปข้างนอกก็น่าจะดีสินะเอื่อยและยังไม่ทันจะทำแมวอะไรเลยฮะเหลือเวลาอีกแค่เพียงห้านาทีเท่านั้นถ้าเวลาหมดมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะน่ากลัวโอ้น่ากลัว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 อู้อู้เกิดอะไรขึ้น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 มี monster ใช่ไหมแต่เอ๋ <laughs> ตกใจหมดเลย piglin นึกว่านึกว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหนอะ piglin อยู่ไหน แน่โทรออกมาให้ตกใจตกใจตกใจมาทำไมกลับไปบ้านอ่ะอ่ะอ่ะ อืมโอเคฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะโอเคครับเรากลับไปที่โลกปกติแป๊บนึงแล้วลองดูซิถ้าเกิดเราออกแล้วเข้ามาใหม่เนี่ยฮะเวลามันจะถูก reset หรือเปล่าอย่างที่บอกคือเวลาเนี่ยเขาจะจำกัดเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคครับสมมุติเรามาอยู่ที่โลกปกติตรงนี้หายใจหนึ่งสองสามปูดโอเคครับ หายใจแล้วก็ตดรอบหนึ่งอ่ะเข้าไปอีกรอบหนึ่งไหนดูซิ What the mail วางบล็อกทำไมเนี่ย โอเคครับลองเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งฮะดูซิว่าเวลาเนี่ยฮะมันจะถูก reset หรือเปล่าถ้าเวลามันนับต่อก็ oh no เวลามันนับต่ออ่ะแล้วเราจะทำยังไงอะดูดิเห็นป่ะฮะเวลามันนับต่ออ่ะไอ้ยา หรือเราต้องออกไปนอกโลก เหรอเอาไงดีอะ คือเวลามันนับต่ออะทำไงอะ อ่ามันเกี่ยวกับอะไรมันเกี่ยวกับอะไรไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ฮะเรามีแขก <laughs> ไอ้เจ้าน้องเขียวก็ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนายมายุ่งกับกังหันลมเราทำไมเนี่ยโอ้ เราอาจจะต้องมาอยู่ที่โลกปกติสักระยะหนึ่งมั้งนะฮะแล้วเวลามันก็จะได้ถูก reset แหละมั้งมั้งมั้งนะฮะเดาเดาเดาเดี๋ยวลอง เอ เอฟ เค ตรงนี้สักระยะหนึ่งฮะแล้วเดี๋ยวดูสิฮะว่าเวลามันจะเพิ่มหรือเปล่าเออใช่ลืมไปเลยใน Nether มันมีอะไรมันมีลาวาถูกต้องป่ะฮะซึ่งเราอยากได้ลาวามากไปไปเตรียมถังก่อนเลยฮะเอาถังมาเออเออเออเอาถังมานะเราเรามีเหล็กเราทำถังใหม่แล้วกัน เราต้องการลาวาสักประมาณกี่ถังฮะเอามาสี่ถังเราเออสี่ห้าเอามาเอามาให้เยอะที่สุดก่อนแล้วกันอาจจะมีประโยชน์ในสักวันฮะโอเค มามาสวดมนต์ภาวนาสักรอบหนึ่งฮะให้เวลามันเพิ่มฮะคือถ้าเวลาหมดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอะไรอ่ะอาจจะตายก็เป็นอู้เวลาเพิ่มแล้วโอเคฮะน่าสนใจเวลามันเพิ่มแล้วแต่ว่า เราจะไปเอาลาวาจากไหนดีนั่นสินะโอเคเราขึ้นมาตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะเราเหลือเวลาแค่เพียงสี่นาทีสี่นาทีสี่นาที โอ้ no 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 โอ้โอ้เราเหลือเวลาสามนาทีไม่ทำไมเวลามันลดลงเร็วมากเลยอ่ะโอเคครับข้างหน้าตรงนี้มันมีลาวาใช่ไหมดังนั้นฮะเราก็จะตักลาวาจากบริเวณตรงนี้แหละฮะน่าจะเป็นอะไรที่ดีแหละมั้งพอเรามีลาวาใช่ไหมเราก็จะได้ปั๊มลาวาได้อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าตอนนี้โอเคฮะเราขุดขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะขุดขึ้นมาตรงนี้นิดนึงโอเคครับเราไปข้างหน้าแบบนี้มันก็จะมีลาวาใช่ไหมโอเคเราเจอลาวาเรียบร้อยตักลาวาเลยตักเลยตักซิฮัลโหลแป๊บนึงนะฮะขัดข้องทางเทคนิคเอาลาวามาโอเคครับเราได้ netherrack ครบเรียบร้อยฮะแต่ว่าลาวาตักลาวาตักลาวาโอเค this is the hot มีแค่ก้อนเดียวเองอะเราต้องการลาวาเพิ่มเติมอีกอะอย่าพึ่งซีมันจะหมดเวลาแล้วเหลือเวลาอีกสามนาทีสิบเอ็ดวิฮะโอเคครับเราไปกันต่ออย่างรวดเร็วฮะเราจะต้องไปไหนเนี่ยฮะทำไมมันไม่มีลาวาเลยสงสัยด้านนี้มันจะไม่เข้าทางเราแล้วล่ะฮะเราต้องไปทางอื่นใช่ไหม <laughs> อู้ตกใจนึกว่าเพชรมันไม่ใช่เพชรหรอกฮะมันเป็นแร่อะไรสักอย่างอย่าไปสนใจมันฮะไม่ตื่นเต้นเอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่ตื่นเต้นมันไม่สำคัญฮะตอนเนี้ยฮะเวลาตื่นเต้นกว่าเหลือเวลาอีกสองนาทีเหลือเวลาอีกสองนาทีคุณจะไม่ได้จัดจานข้าวเลยนะฮะนั่นมันรายการทำอาหารคุณต้องเร่งมือได้แล้วนะ <laughs> เชฟครับเชฟแต่ว่าเนี่ยครับ Nether เออเวลาจะหมดแล้วครับ Nether เฮ้ยได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิตแถวนี้ดังนั้นอาจจะมีอะไรแถวนี้มั้งโอเคเรามาไม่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  no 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 รู้สึกทางนี้อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ฮะเราต้องไปทางอื่นฮะเราได้ลาวามาแค่แบบตังเดียวโอ้ถังเดียวมันทำมาหากินอะไรได้เนี่ยฮะเอายังไงดีเอาไงดีฮะเนี่ยฮะเรามาแถวๆนี้นิดนึงอุ๊ว้ายไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมแค่ตกใจมัน jump scare เฉยๆฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆฮะลองลั่นบ้านไหมล่ะฮะนี่อะไรอ่ะอู้คืออะไรไม่รู้ฮะเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับผมไปแล้ว bye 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 เจอกันใหม่ในชาติหน้าฮะเวลามันได้น้อยมากเลยอ่ะเหมือนแบบเราคงจะต้องแบบใช้เวลาอยู่ที่โลกปกติประมาณสิบนาทีฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งอ่าก็น่าจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งอะนะมารับของรางวัลกันดีกว่าฮะนี่อู้ผมเพิ่งเห็นเห็นป่ะฮะพอเราได้ netherrack เสร็จปุ๊บมี quest ปลดล็อกเพิ่มเติมด้วยน่าสนใจโอเคฮะแล้วก็มีหัว Wither ด้วยใช่ไหมเออโอเคครับเรารับของรางวัลเย่แล้วอะไรอีกฮะ warp nylium อืมแล้วเราจะปั๊มยังไงอะเราจะหา nylium พวกนี้ยังไงนั่นสินะเราจะหายังไงหรือว่าเราจะต้องทำที่ขุด silk touch อย่างนั้นเหรออ๋อคือพอเราทำที่ขุด silk touch เราก็จะสามารถขุดไอ้พวกนี้ได้อ่าอย่าบอกนะเราต้องทำพวกเอนชง enchant ไม่เอานะระหว่างรอ Nether ฮะปุ๊บนี่ฮะเราก็ได้ gravel มาเรียบร้อยฮะเราก็จะเอา gravel เนี่ยฮะโยนมาตรงเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย gravel อ๋อมีของรางวัลอะไรที่เรายังไม่ได้รับบ้างเนี่ยอ๋อโอ้น่าตื่นเต้นครับแป๊ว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  ก็เป็นของฟรีนั่นแหละนะไหนมี quest อะไรอีกฮะอ่ะ quest นี้เรายังไม่ได้รับอ่ะรับซะอ่ะรับซะอ่ารับ quest เย่เย่แล้วก็อันนี้อ่า check box เปาะอ่ะอันนี้มันเกี่ยวกับพวก quest ดวงดาวเรายังจะไม่ยุ่งแล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะวุ่นวายไปหน่อยนี่ไงแร่พวกนี้เห็นป่ะฮะเราก็สามารถหาใน Nether ก็ได้หรือจะขุดตรงนี้ก็ได้แล้วเราจะเข้าไปใน Nether ทำไมใช่ปะ อืมน่าสนใจคือถ้าเกิดสมมติเราเข้าไปใน Nether เนี่ยฮะแล้วมันจำกัดเวลาเราก็ขุดแร่ตรงนี้เอาสิใช่ไหมฮะเราจะไปตื่นเต้นใน Nether ทำไมใช่ไหมฮะมีกรณีเดียวฮะที่เราจะเข้าไป Nether นั่นก็คือเอาลาวานั่นเองแล้วตอนนี้ฮะเวลาก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วฮะเรากลับเข้าไปใน Nether อีกรอบหนึ่งแล้วเราจะเก็บลาวามาให้ได้เยอะๆเลยฮะเอาลาวามาหน่อยละกันตรงนู้นหรอ มาตุ ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันจะต้องมีทางที่ไปเอาลาวาฮะเดานะเราจะต้องตรงไปตรงนู้นแป๊บหนึ่งนะนี่เราอยู่ความสูงเท่าไหร่เนี่ยเราอยู่ความสูงสี่สิบเอ็ดใช่ปะ แล้วปกติลาวามันอยู่ที่ความสูงเท่าไหร่ ลาวาอยู่ที่ความสูงหกสิบสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะโอเคครับเราก็ต้องลองขึ้นไปดูก่อนละกันตอนนี้เราเหลือเวลา ฮะ ทำไมเวลามันไม่ขึ้นเลยอ่ะ เอ๊ะดูดิเวลามันมีให้เราแค่แบบสี่นาทีเองอะทำไมเวลามันน้อยมากเลยอะดูดิอ่ะไม่เห็นใช่ไหมอ่ะนี่ฮะด้านซ้ายล่างนี่นี่ดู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 เหลือเวลาเท่าไหร่เวลามีอยู่แค่เนี้ย What the mail โอ้จะงกอะไรขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหาวิธีก่อนละกันฮะเราจะต้องหาทางขึ้นไปข้างบนมั้งนะฮะโอเคครับอะไรประมาณนี้อ่ะฮะอ่ะฮะเออ เวลามันมีน้อยจังเลยไม่นะ เวลามีน้อยเกินไป ชาตินี้เราจะเจอลาวาไหมเนี่ย <laughs> คือลาวาเมื่อกี้ใช่ตรงทางเข้ามันก็มีลาวาอยู่แต่ว่าลาวาปริมาณตรงนั้นมันไม่พอไงคือเราต้องการลาวาที่เยอะกว่านี้ไงฮะมันไม่พอจริงๆนะเราขึ้นสูงเกินไปใช่ไหมอ่าลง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 คือดูจาก minimap อะฮะแถวๆเนี้ยฮะมันมีลาวาไงแล้วเราต้องไปยังไงอะ ฮัลโหลโอ้ เหมือนเราจะเจอทางออกแล้วโอเคครับเราจะขุดลงไปนิดนึงครับขุดลงไปนิดนึงฮะได้ลงไปนิดนึงลงลงลงโอเคเหมือนเราจะเจอบัดดี้โอ้ hoglin ไม่ไม่ลูกไม่เอาไม่ต้องมาไม่ต้องไม่ต้องมาให้ตื่นเต้นโอเคครับทำทางลงดีๆนิดนึงนะฮะเราเหลือเวลาอีกประมาณสามนาทีนะฮะสองนาทีโอเคครับ hoglin มานายอยู่ไหน นี่แน่มาโอ้ว้าวนี่ขนาดชุดเกราะดีนะเนี่ยนี่แน่ว้าวทำไมมันควิดเราแรงจังเลย ไอ้เจ้านี่นี่นี่เนี่ยนี่เน่โอเค ไหนไหนลาวาอยู่ไหนลาวาอยู่ไหน ทำไมแถวนี้มันไม่มีลาวาเราต้องการลาวาฮะเราต้องการลาวาฮะโอเคฮะลาวาอยู่ตรงข้างล่างโอเค ลาวาอยู่ข้างล่างแล้วเราขุดไปไหนของเราก็ไม่รู้ฮะเดี๋ยวขอทำทางให้มันดีๆนิดนึงฮะนี่ฮะจากตรงนี้นะจากจุดตรงนี้นะเราจะขุดตรงยาวๆเลยโอเคป่ะฮะแต่ตอนนี้เราเหลือเวลาอันน้อยนิดมากเลยอะ เอ้าสวัสดีตัวเล็กเออตัวเล็กตัวเล็กไม่ทำอะไรเรานะฮะโอเคฮะเราก็จะขุดตรงไปข้างหน้าเหลือเวลาอีกประมาณสองนาที เงี้ยเวลามันน้อยเหลือเกินนี่ฮะเราจะขุดตรงไปยาวๆขุดไปขุดอุ๊ได้ยินเสียงด้วยอ่ะอ่ะอ่ะนี่ไงเจอแล้วนี่ไงตรงนี้อ่ามาโผล่ข้างล่างตรงนี้เรียบร้อยอู้น่ากลัวจังเหลือเวลาอีกสองนาทีอ่ะอ่ะลงไปอีกฮะ ว้าว ว้าว oh no โอเคครับ ตรงนี้ไม่น่าจะใช่ทางที่ดี ท่านผู้ชมฮะ เราเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะฮะ ตายแล้วทำไมเวลามันช่างน้อยเหลือเกิน อ่ะ แร่มันก็แข็งเหลือเกิน อ่ะขุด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  ทำไมมัน โอ้ทำไมการเอาลาวานี่มันชีวิตลำบากยากเย็นอะไรขนาดนี้อ่ะลงไปด้านนี้อ่ะลงลงลงเหลือเวลาอีกแง่เหลือเวลาอีกน้อยมากเลย เหลือเวลาอีกน้อยมากเลย เหลือเวลาอีกน้อยมากเลยเอ้ยน่ากลัว กลับไปที่โลกปกติก่อนก็ได้ฮะแป๊บหนึ่งฮะเวลาจะหมดฮะ เฮ้ย อู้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 นี่ไงฮะเหลือเวลาเออตัวอะไรอ๋อตัวเล็กโอเคฮะเหลือเวลาอีกแค่นี้อ่ะกลับไปโลกปกติแป๊บนึงมันให้เวลาเราน้อยมากเลยนะสมมุติเรากลับมาที่โลกปกติใช่ไหมอ่ะรอสักนิดนึงจึ๊ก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 ลองกลับไปใหม่อีกรอบหนึ่งดิมันจะ reset เป็นสี่นาทีหรือเปล่าถ้ามัน reset เป็นสี่นาทีก็ถือว่าโอเค อ่าไม่ reset นาทีด้วยสิตายแล้ว <laughs> แล้วเราจะไปหาลาวาจากไหนล่ะเนี่ยทำไมมันต้องจำกัดเวลาด้วยอ่ะอะไรเนี่ย time is up เหรออ่า your explore การผจญภัยของเราเนี่ยฮะมันถูกจำกัดด้วยเวลา you need to trick อ๋อก็คือมันแบบการผจญภัยเนี่ยฮะมันมีเวลาแบบค่อนข้างจำกัดเนี่ยเราจะต้องรีบเร่งนิดหนึ่งฮะโอเคครับรับทราบ <gasps> โอ้ โอเค อะไรเนี่ย time bonus ไหนดูซิ ก็ไม่ยากปะ time bonus ก็คือเพิ่มหนึ่งนาที มี time bonus แล้วมีอะไรอีกฮะ teleport anchor can be teleport to another one you ก็คือ one way connect และอันนี้คือแมวอะไร ก็คือใช้ในการวาร์ปอ่าฮะ อารมณ์ประมาณเหมือนแบบเราไม่ควรอยู่ต่างโลกเป็นเวลานานอ่ะคือเขาอยากจะให้เราอยู่โลกนี้อ่ะมากกว่าลองดูอีกรอบสิฮะว่าเวลาเนี่ยมันจะเพิ่มหรือเปล่าลองดูซิเวลาเพิ่มไหมนะฮะเพราะว่าเราก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วไหนดูซิเวลาจะเพิ่มหรือเปล่าเงียบอ่ะเวลาเพิ่มโอเคครับเราก็เหลือเวลาเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงฮะอ่ามันจะพอกับที่เราไปตักลาวาหรือเปล่ามันอาจจะพอแบบตื่นเต้นเกินไป oh no คือตัวผมมันอาจจะบังอยู่ก็คนตัดก็ขยับซ้ายเอาแล้วกันฮะทำไงดีอ่ะอ่าเลื้อยเลื้อยมาตรงนี้อ่ะเลื้อยเลื้อยมาตรงนี้เลื้อยมาตรงนี้อ่ะเฮ้ย what the mail ทำไมมันมีแต่ทางอะไรกันครับเนี่ย oh no ทำไม อ่ามันไม่มีโอกาสให้เราไปตักลาวาเลย ไม่ เวลาจะหมดแล้ว อะไรครับเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา เอ เอฟ เค ที่โลกปกติสักระยะหนึ่งโอเคป่ะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดินิวฮะ โอเคเราไปทะเลาะกับลาวาอีกรอบหนึ่งฮะไปลุยชืบโอเคฮะเราได้เวลามาสามนาทีนะฮะโอเคเราได้เวลามาสามนาทีตัวอะไรตัวเล็กโอเคครับยังเหมือนเดิมฮะเราก็จะวิ่งมาตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมฮะรีบรีบรีบเร็ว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 ตรงไหนอ่ะตรงนี้เราอาจจะลองขุดลงดูฮะตรงนี้เราขุดลงดูซิว่าเราจะเจอลาวาหรือเปล่าฮะเนี่ยลงไปข้างล่างตรงนี้ลงไปลงไปโอเคได้ยินเสียงลาวาแล้วเย่ไหนดูซิเอ้ย ทำไมมันต้องลำบากอะไรขนาดนี้โอ้ยคนฉลาดนี่ไงเราก็สามารถวางบล็อกนี้ได้ใช่ป่ะนี่ไงเราก็แบบเนี่ยลงแบบนี้ แป๊บหนึ่งนะอ่ะ อ่าโอเคนี่ไงค่อยๆต่อลงมา <laughs> คนฉลาดโอเคฮะเออ เออเออโอเค นี่ไงค่อยๆลงมาเป็นไงล่ะเจ๋งป่ะเจ๋งป่ะ โอเคครับลงมาตรง นี้ลงลงลงไปสิ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บโอเค ไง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  เป็นบ้าไปแล้วโอเคครับได้ลาวาเรียบร้อยฮะเรารีบออกจากที่นี่กันดีกว่าโอเคฮะไปไปไปเวลาเราต้องเก็บสะสมอะไรเก็บเก็บหอมออมริบปะเออสำนวนไทยนั่นแหละฮะเราจะต้องเก็บหอมออมริบเวลาเอาไว้ฮะสักวันอาจจะมีประโยชน์เพิ่มเติมฮะเรารีบเก็บไปก่อนแล้วกันสวัสดีฮะโอเคครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะไปไปแล้วไปแล้วไปไปกลับไปที่โลกปกติของเราฮะเราจะไปทำเมล็ดลาวากันสักนิดหนึ่งแล้วกันฮะเพราะว่าเวลาเพราะเพราะว่า เพราะว่าลาวาเนี่ยเวลาเราจะไปเอาทีที่ Nether เนี่ยฮะมันค่อนข้างลำบากถูกต้องป่ะฮะดังนั้นนะเราสามารถทำเมล็ดลาวาได้เนี่ยมันสามารถทำแบบนี้ได้เห็นป่ะฮะ Fire Essence ถูกต้องป่ะฮะเนี่ยฮะมันก็สามารถทำได้อะนะวิธีการทำก็คือเนี่ยฮะมันจะต้องใช้อะไรบ้างต้องใช้ลาวาถังใช่ไหมฮะใช้ gravel แล้วก็ dirt แล้วก็ clay แบบนี้แล้วก็ได้เป็น เอ่อมันอ่านว่าอะไรนะ I got it นะฮะจากศัพท์ครั้งก่อนก็แบบศัพท์ดีๆอย่างนั้นเลย <laughs> ถามว่าอ่านยากไหมมันเป็นศัพท์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะเข้าใจป่ะ I got it นะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันอ่านยังไงลืมลืมไปเถอะซึ่งเราจะทำมากี่อันนะโอเคครับเราจะเอาดินออกมานะฮะมันต้องการอะไรอีกนะต้องการ gravel ใช่ป่ะเรามีอยู่แล้วเรามี gravel อยู่แล้วโอเคฮะเราก็จะเอาลาวามาเดิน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 แล้วก็ดินมาปึ้งปึ้งปึ้งต่อไปเราต้องการ clay ball ด้วยฮะอ่ะเอา clay มาซึ่งเราก็น่าจะมี clay อยู่ นะเรามีปะเคมีหรือเปล่าไม่รู้ขี้เกียจหาฮะเราทำใหม่เลยแล้วกันฮะนี่ฮะเอาน้ำออกมาปึ้งปึ้งแล้วก็เอาดินออกมาปึ้งปึ้งน้ำบวกกับดินก็จะกลายเป็น clay แบบนี้โอเคสุดยอดแล้วเราก็จะต้องทำ fire aggregate ชอบสับจริงๆเลยนั่นแหละฮะเราต้องทำมากี่อันเราทำมาทั้งหมดสี่อันนะฮะโอเคอันที่หนึ่งผ่านไปอันที่สองอันที่สามแล้วก็อันที่สี่ แล้วก็เอา inferium ออกมาหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้ขออนุญาตเก็บลาวาไปก่อนแล้วกันนะฮะคือตรงเนี้ยฮะมันจะอันตรายนิดนึงถ้าเกิดสมมตินะฮะสมมติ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 เราถือ item แบบนี้นะฮะอ่าสมมติเรามีขยะแล้วกันนี่ฮะเราถือ item แบบนี้ใช่ไหมอ่ะเรากดนะเรากด soul soil ฟึบเห็นป่ะฮะตรงถังเนี่ยเห็นป่ะฮะมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่คือพอเรากดปุ๊บเครื่องหมายบวกตรงเนี้ยฮะคือเหมือนเราสามารถโยน item ขยะลงไปในถังลาวาได้เลยอย่างงี้ไงเนี่ย right click to add พอเรากด add ก็ปุ๊บ อะ เอ๊ะ right click อ๋อต้องคลิกขวาแวบ หาย <laughs> เขาเรียกว่าระบบแบบทิ้งขยะแบบ เอ่ออำนวยความสะดวกนะไม่รู้จะพูดยังไงโอเคเราจะต้องเอา shard อันนี้มานิดนึงหนึ่งสองสามสี่โอเคเราก็จะทำ seed bed แบบนี้เหมือนเดิมแล้วเราก็จะมาทำเมล็ดไฟกันนะฮะก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะฮะหนึ่งสองสามสี่ one two three โป้เย่โอเคครับรอแป๊บหนึ่งแปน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 และเราก็จะได้เมล็ดไฟเรียบร้อย ซึ่งเมล็ดไฟแน่นอนนะฮะมันก็จะสามารถปั๊มลาวาให้เราได้ใช่ปะจริงๆวิธีการปั๊มลาวาเนี่ยมันมีหลายวิธีนะแต่คือผมเล่นไม่เป็นเข้าใจป่ะฮะเนี่ยมันมีวิธีการทำลาวายังไงบ้างเห็นป่ะเนี่ยมันใช้แบบ lighting ไม่ใช่ lighting ดิ light well เห็นป่ะฮะก็คือมันแบบเนี่ยใส่ netherrack เข้าไปปุ๊บรอวุบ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 แล้วก็กลายเป็นลาวา ซึ่งผมยังเล่นไม่เป็นอ่ะเนี่ยดูสูตร craft มันดิผมยังงงๆอยู่เลยเนี่ยโอเคครับสมมติสูตร craft แบบนี้ใช่ไหมอ่ะเราต้องใช้โต๊ะ craft พิเศษของเขาใช่ไหมโอเคฮะ โต๊ะ craft พิเศษของเขาทำยังไงอ่ะดูโต๊ะ craft พิเศษของเขาคือทำแบบนี้จึ๊บเห็นป่ะฮะก็คือมันต้องใช้โต๊ะ craft ธรรมดาแล้วก็ starlight เอ่อ transmutation นั่นแหละฮะซึ่งมันจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า crystal rain ซึ่ง crystal rain ทำยังไงฮะมันก็จะกลับมาที่โต๊ะ craft อันนี้อีกแล้ว <laughs> คือแบบ มันวนไปวนมาวนไปวนมามึนดิอ่ะ starlight crafting อีกฟึบ มันก็กลับมาที่เดิมคือแบบอะไรครับเนี่ยทำไมมันวนแบบอย่างนี้หรือมันสามารถทำได้มันทำไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปศึกษาเบื้องหลังอีกทีหนึ่งแล้วกันคือมันแบบสูตร craft มันแบบวกวนเวงเวงแบบแบบอยู่ตรงเนี้ยโอเคกลับมาเรื่องของเรากันต่อฮะเราก็จะเอา seed นะฮะแปะแบบนี้โอเคแล้วก็รอมันโตรู้สึกมันจะโตช้าฮะใจร้อนแป๊บหนึงนะเอาเอาเอาออกมาก่อนเอาออกไม่ใช่เอา เอาออกมา เอาเมล็ด ออกมา ฮัลโหล โอเคครับรอแป๊บหนึ่งนะฮะเอาเมล็ดออกมาแบบนี้ ใช่ใช่ใช่ฮะเราจะทุบตรงนี้ออกเย่แล้วเราก็จะปลูกอันนี้แทนเย่เรามีปุ๋ยสีชมพูค่อนข้างเยอะฮะดังนั้นเราจะเอาปุ๋ยสีชมพูออกมาซะหน่อยแงะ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 นี่ฮะปุ๋ยเยอะมากแงะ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 โอ้โหเยอะมาก นั่นแหละฮะเราก็จะเอามาปั๊มไฟตรงนี้ได้เลยเย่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 ขออนุญาตปั๊มตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ นี่นี่ดูตรงนี้ดูตรงนี้เห็นปะฮะเราสามารถใช้ Fire Essence ใช่ไหมฮะบวกกับดินเราก็จะได้ เราก็จะได้ทรายนั่นเองซึ่งตอนนี้ทรายเรากำลังขาดแคลนพอดี <laughs> น่าสนใจไปทำเลยฮะเอาดินออกมาเย่เย่เย่แล้วก็เอามาครับแบบนี้อ่าอู้โอเคครับได้ทรายเยอะมากนี่แหละฮะช่วงเวลานี้เรารอมานานแสนนานละเอาทรายไปเผาเดือดไม่เจอใหญ่เอาทรายไปเผาได้เลยฮะเอาทรายไปเผาแล้วได้อะไรก็ได้กระจกใช่ไหมฮะเอากระจกมาทำอะไรนั่นไงฮะฟาร์มผึ้งชั่วคราวของเราจำได้ไหมฮะนั่นแหละเราจะได้ทำฟาร์มผึ้งให้มันดูดีๆสักนิดนึง คือทำฟาร์มผึ้งด้วยดินมันก็กากๆอะแหละผมรู้ท่านผู้ชมแอบด่าในใจผมอยู่ <laughs> เออนะก็แบบชั่วคราวเดี๋ยวค่อยแบบรอมีกระจกแล้วก็ค่อยทำเป็นโดมผึ้งดีๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยมีกระจกก็ทำไปเนี่ยเนี่ยเออเผาไปเลยแป๊บหนึ่งนะเราเคยมี glowstone บ้างปะ glowstone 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 เรายังไม่เคยมี glowstone เลยนี่ใช่ไหมอ๋อ ถ้า glowstone ไม่มีเราสามารถปั๊ม glowstone ได้หรือเปล่าเราสามารถปั๊ม glowstone ได้ฮะเห็นป่ะฮะเราสามารถทำ glowstone seed แบบนี้ได้โอเค แบบนี้เราต้องไปเก็บ glowstone ในนรกงั้นไปเข้าไปในนรกกันอีกรอบหนึ่งฮะหวังว่าเวลาน่าจะเพียงพอแหละมั้งเวลาของเรามันเหลือแบบค่อนข้างอู้เวลาเหลือตั้งห้านาทีสบายสบายอู้ อะไรเราตัวเล็กนายทำเราตกใจหลายรอบแล้วเนี่ยนี่นี่ฮัท ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอาจจะดูแบบโหดร้ายทารุณกับเด็กนิดนึงแต่ก็เอาเถอะฮะตัว piglin มันค่อนข้างโหดร้ายโอเคลงมาข้างล่างตรงนี้นี่ไง glowstone นี่คือสิ่งที่เราต้องการนะดังนั้นเราจะลงมาข้างล่างกันอย่างระมัดระวังนิดนึงแปะตรงนี้ใช่ทุบเลยย่าเย่ เก็บ glowstone ประมาณนิดๆหน่อยๆนะฮะเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบเพียงพอกับการทำ glowstone seed โอ้เย่โอ้เย่โอโอเย่ปอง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 ก็ช่วยไม่ได้เนี่ยฮะคือเขาอยากจำกัดเวลาเราเองดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องทำจากโลกปกติเท่านั้น โอเคแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วล่ะฮะกลับไปได้แล้ว bye bye ยุบได้ glowstone dust มาตั้งยี่สิบเจ็ดอันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ก็แบบเอาเถอะฮะเก็บเก็บมาแล้วก็เก็บเก็บไปเถอะโอ้เย่ มาทำเมล็ด glowstone กันสักหน่อยละกันฮะเพราะว่า glowstone เนี่ยมันก็ใช้ในการตกแต่งก็ได้ถูกต้องป่ะฮะ glowstone ก็ ทำเป็นโคมไฟอะไรอย่างนี้มันก็สวยดีไหนดูซิ glowstone seed ทำยังไงฮะวิธีการทำก็คือต้องใช้ essence ขั้นสีส้ม สีส้ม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  แงะไม่มีเออไม่มีไม่มีก็ทำนี่จุ๊บโอเคครับได้สีส้มมาเรียบร้อยเหมือนเดิมฮะเราก็จะทำ seed bed แบบนี้และเราก็จะมาทำเมล็ด glowstone เหมือนเดิมแปะแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่แตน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 ดีดนิ้วดีดนิ้วดีดนิ้ว โอเคเรามาเริ่มปลูกเลยแล้วกันฮะนี่มีกระถางว่างพอดีฮะเราใส่ farmland เข้าไปแบบนี้ใส่เมล็ด glowstone ปุ๊บโอเคสุดยอดฮะแค่นี้แหละฮะเราก็จะมี glowstone ใช้กันอย่างไม่จำกัดแล้วตบมือ แต่มันก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผมยังไม่เข้าใจฮะเช่นอะไรบ้าง เนี่ยมันจะมี quest อยู่เห็นป่ะฮะเนี่ย quest Nether นี่เขาบอกอยู่ว่าแบบให้เราหาอะไรให้เราหา netherite ใช่ไหมก็คือชุดเกราะ netherite แล้วเราจะหาชุดเกราะ netherite จากไหนอะคือให้เราไปขุด netherite อย่างนั้นเหรอ มันก็ไม่น่าใช่คือเขาให้เวลาเราค่อนข้างน้อยอะเข้าใจป่ะฮะและอันนี้ล่ะเขาให้เราหาหัว Wither สามอันใช่ไหมฮะแล้วเราจะหาหัว Wither จากไหนอะฮะคือเวลาไปที่ Nether Fortress โอ้โหเวลามันก็มีกันแบบนิดเดียวอะไรเงี้ยจะไปสู้ Wither ได้ยังไงอะนั่นแหละฮะที่ผมยังไม่เข้าใจหรือมันมีวิธีการปั๊ม Wither จากวิธีอื่นด้วยอย่างนั้นเหรอ ไม่รู้สิโอ้โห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 เจอแล้วนี่ไงไอ้ต้นไม้อันนี้มันคือต้นเดียวกันปะ เอ๊ะ มันคือต้นเดียวกันปะแป๊บนึงนะฮะคือไอ้ต้นอันนี้เนี่ยเห็นปะฮะก็คือเหมือนแบบมันสามารถปั๊มแร่ให้เราได้ใช่ไหมแต่ปัญหาคือเนี่ยเนี่ยแป๊บนึงนะหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยดูตรงนี้ฮะถ้าเกิดสมมุติเรา เนี่ยเห็นป่ะเอา netherrack นะฮะมานั่นกับต้นไม้ต้นนี้เห็นป่ะฮะเราจะมีโอกาสได้แร่ใช่ป่ะแต่มันจะมีโอกาสอันน้อยนิดจริงๆเห็นป่ะฮะเราจะได้อะไรนี่เราจะมีโอกาสได้ ancient ของเรานั่นเองซึ่ง แต่นี่มันคือดอกไม้อะไรอะดอกไม้อะไรอะอ่า ไม่น่าจะใช่ดอกไม้ธรรมดาน่าจะเป็นดอกไม้ที่ยากอยู่พอสมควรโอ้ ก็เหมือนจะน่าสนใจดีนะดังนั้นฮะก่อนที่เราจะ happy ending กันในวันนี้ฮะเราจะมาปั๊มต้น Nether กันสักหน่อยแล้วกันเห็นป่ะฮะเนี่ยต้น Nether seed วิธีการทำก็ไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมเนี่ย หรือว่ายาก Nether wart เราจะหา Nether wart ได้จากไหนอะ Nether wart เราจะหาได้จากไหนอ่ะ ฮะเอาแท่งไฟโยนอย่างนี้เหรอไม่ได้ซึ่งดูจากสภาพแล้วนะฮะ Nether wart เนี่ยฮะสามารถหาได้จากเนี่ยฮะเอาแท่งไฟฮะแล้วก็โยนลงไปใน mana pool แบบนี้แล้วเราก็จะได้เป็น Nether wart ก็มีวิธีเดียวแหละนะที่มันสามารถทำได้อะนะฮะซึ่งสรุปแล้ว Nether โหดไหมมันยังไม่ทันจะรู้ว่ามันโหดหรือไม่โหดเพราะว่ามันหมดเวลาซะก่อนนะฮะแต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายใครมีคำแนะนำในการเล่น OneBlock ฮะสามารถแนะนำมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย